ทุกคนนอกจากนายเชื้อลุกขึ้นเดินลงจากเรือนตรงไปยังปากทางเข้าหมู่บ้านเมื่อถึงก็ใช้ต้นไม้ใหญ่เป็นที่กำบังคงปล่อยให้แก่อมผอถือปืนแก๊ปผูกผ้าขาวมุ่งหน้าไปหาไอ้โปวาแต่เพียงผู้เดียวไม่นานกะเหรี่ยงหนุ่มร่างยักษ์ก็ปรากฏตัวจากที่ซุ่มซ่อนออกมาพบผู้ใหญ่บ้านแม่ลานตรงกึ่งกลางทางเพื่อเปิดการเจรจากันครูใหญ่แก่อมผอกลับมาบอกว่า มันรับคำท้า ผมเพ่งสายตาไปข้างหน้าและเห็นไอ้โปวาถือดาบยาวยืนจังก้าอยู่กลางทุ่งท่ามกลางเปลวแดดร้อนจ้าขอดาบผมมินยองยื่นดาบของพ่อเธอส่งให้ทั้งฝัก ระวังตัวนะคะไม่ต้องเป็นห่วงกล่าวจบผมถอดเข็มขัดซองปืนส่งให้เธอคงเหลือแต่ซองมีดโบวี่ที่คาดเอวอยู่แล้วก็ก้าวออกจากที่นั่นเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ซึ่งมีฝีมือเหนือกว่ากันมากไอ้โปวาหัวเราะก้องฟ้าก่อนพูด ฮ่าฮ่าฮ่ากูอยากพบมึงมานานผมยิ้มอย่างใจเย็นเช่นเดียวกันวันนี้กูจะสับมึงให้แหลงกินเอาสิแต่มึงควรรู้ก่อนนะพ่อแม่มึงหมู่บ้านแม่ละเมิงของมึงไหม้เป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้ว มันหยุดยิ้มฮะใครทำพี่รองมันด่าเป็นภาษากะเหรี่ยงพางเงื้อดาบกระโดดเข้าฟันผมยกดาบขึ้นรับทั้งฝักแล้วถีบมันกระเด็นออกไปพร้อมกับเปยดาบออกจากฝักเตรียมตั้งรับกะเหรี่ยงหนุ่มบุกเข้ามาอีกฟันซ้ายฟันขวาอย่างคล่องแคล่วจนผมต้องถอยกลูดมันเปลี่ยนกลยุทธ์เป็นฟันจากล่างขึ้นบนผมรับไม่ทันดาบเฉี่ยวเอาโคนขาซ้ายเป็นแผลยาวแต่ไม่ลึกนักมันหัวเราะลั่นฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่งแผลละมึงผมพยายามตั้งสติให้มันแต่ฝีมือสู้มันไม่ได้จึงโดนเขาอีกหลายแผลตามหัวไหล่และหน้าอกเลือดไหลมากจนรู้สึกหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม มึงจะค่อยๆตายทีละน้อยไอ้โปวาข่มขวัญต่อหน้ามินยอง ฮ่าฮ่าฮ่าไม่กี่นาทีมึงตายแน่และเห็นจะจริงเพราะมันฟันเลี้ยงด้วยความชำนาญทั้งที่มีโอกาสตัดหัวผมหลายครั้งแล้วแต่ไม่ยอมทำกลับใช้ความจัดเจนในเพลงดาบฟันเฉียวๆทีละแผลสองแผลจนเลือดโซมตัวถ้าขืนปล่อยให้โปวาฟันอยู่เช่นนี้ไม่กี่ทีผมคิดในใจศักดาคงเอาชื่อมาทิ้งที่แม่ลานเป็นแม่นมันเมื่อคิดได้ดังนั้นก็รวบรวมสติกำลังเป็นครั้งสุดท้ายยกดาบขึ้นรับคมดาบคู่ต่อสู้ที่ฟาดฟันลงมาหมายเรียกเลือดจากใบหน้าแล้วผมก็แกล้งทำเป็นหมดแรงทรุดเข่าลงกับพื้นไอ้โปวาเงื้อดาบขึ้นอีกครั้งแต่ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงมินยองร้องลั่นพางวิ่งออกจากที่ซ่อนมายังกลางทุ่ง อย่าฆ่าศักดา ผมฉวยโอกาสในเสี้ยววินาทีทองพุ่งดาบในมือออกไปโดยใช้หน้าอกคู่ต่อสู้เป็นเป้าหมายไอ้โปวาไว้ยังไม่น่าเชื่อมันตวัดดาบของผมพ้นตัวยังหวุดหวิดซึ่งผมก็ใช้แผนสองที่เตรียมไว้แล้วทันทีมือขวากระตุกมีดโบวี่ออกจากซองคว้างไปเต็มแรงเท่าที่เหลืออยู่คราวนี้ได้ผลใบมีดเสียบเข้าท้องไอ้โปวาจนมิดด้ามก็มันมีดาบเพียงเล่มเดียวนี่ครับจะปัดอาวุธสองเล่มพร้อมกันได้อย่างไรไอ้โปวายังไม่หมดพิษสงเสียทีเดียวมันพุ่งดาบในมือมายังผมเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาที่มินยองวิ่งมาถึงตัวผมพอดี โอ๊ย เธอร้องสุดเสียงในตาทั้งคู่ผมเริ่มพร่าเพราะหน้ามืดเนื่องจากเสียเลือดมากแต่ยังพอแลเห็นดาบไอ้โปวาปักเดอยู่ตรงหน้าอกเบื้องซ้ายพร้อมกับร่างกะเหรี่ยงสาวอ่อนระทวยลงกองกับพื้น ทันใดนั้นหูก็แว่วเสียงปืนกลมือรัวเป็นประทัดแตกดังมาจากราวป่าด้านที่พรรคพวกไอ้โปวาซุ่มซ่อนกันอยู่จะว่ามันบุกเข้ามาเพื่อทำลายหมู่บ้านแม่ลานเพราะแค้นใจที่ไอ้โปวาตายไปต่อหน้าต่อตาก็เห็นจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากพวกมันไม่มีปืนกลมือใช้ถ้าเช่นนั้นฝ่ายใดเล่า พี่ลองยกพวกมาช่วยเราแล้วเสียงไอ้จ้อยพูดกอกหูทำใจดีๆไว้ลูกพี่ นายต้องไม่ตายนายต้องไม่ตายเล่าหยงพูดกระหืดกระหอบมินมินยองผมพยายามบังคับเสียงออกจากลำคอได้เพียงแค่นั้นก็หมดสติไปท่ามกลางการต่อสู้อย่างโชกเลือดระหว่างกะเหรี่ยงบ้านแม่ละเมิงและคนงานของเหมืองยาพะเลภายใต้การนำของพี่รองผู้จัดการใหญ่ ผมปลือตาขึ้นอย่างยากลำบากเมื่อได้ยินใครคนหนึ่งเรียกชื่อแต่เสียงนั้นเบามากมาจากที่ไกลๆภาพพาพลาที่ปรากฏในสายตาค่อยๆชัดเจนตามลำดับจึงรู้ว่าตัวเองกำลังนอนบนเตียงเหล็กในห้องไม่กว้างนักแต่สะอาดสะอ้านโดยมีไอ้จอยลูกน้องคนสนิทยืนอยู่ไกลๆขอน้ำกินหน่อยผมบอกมันเอื้อมมือไปรินน้ำจากคนโทที่วางอยู่บนโต๊ะเล็กๆหัวเตียงส่งให้ ผมรับมาดื่มด้วยความกระหาย กูอยู่ที่ไหนวะนี่ โรงพยาบาลสวนดอกลูกพี่ผมกระพริบตาถี่ขณะทบทวนความจำ อาการมินยองเป็นไงผลอันตรายแล้วครับผมถอนใจโล่งอกใครพากูออกจากป่าวะก็ผมกับพี่รองไอ้จอยตอบนึกว่าลูกพี่ไม่รอดซะแล้วหมอเย็บแผลตั้งเกือบร้อยเข็มได้ยินก็รู้สึกระบมตามร่างกายขึ้นมาทันทีกระดิกแขนก็ลำบากไอ้พวกนั้นเป็นไงตายเกลี้ยงพี่เชื้อหมอให้กลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานโล่งอกไปทีผมคิดเสือเฒ่าผู้นี้กระดูกแข็งเหมือนกันมินยองกลับแม่ลานแล้วผมขมวดคิ้วพลางจ้องหน้าลูกน้องจอมกระร่อนเพื่อค้นหาความจริงเพราะไม่น่าเชื่อว่าบาดแผลถูกแทงจะหายเร็วถึงเพียงนั้นและอีกประการมินยองไม่ควรทิ้งผมไปจริงเหรอวะปะโถลูกพี่จะโกหกเอาสวรรค์วิมานอะไรเล่ากูนอนโรงพยาบาลนานเท่าไหร่สามวันวันนี้ ผมคำนวณเวลาเดินทางออกจากป่าซึ่งไม่ควรน้อยกว่าสองวันเมื่อบวกเข้าอีกสามวันก็หมายความว่าผมสลบไปห้าวันเต็มมึงเฝ้ากูตลอดเวลาครับมันพูดพลางชี้ไปที่เตียงผ้าใบชนิดที่ทหารอเมริกันใช้ในป่าที่วางอยู่ข้างเตียงเหล็กก็นอนตรงนี้แหละหิวข้าวอ่ะเดี๋ยวพยาบาลก็เอามาป้อนผมกดออดบอกว่าลูกพี่ฟื้นแล้วกูอยู่ได้ยังไงวะในเมื่อไม่มีอะไรตกถึงท้องตั้งสี่ห้าวันก็น้ำเกลือมั้งลูกพี่ เพราะวัยหนุ่มฉกรรจ์และแข็งแรงด้วยการออกกำลังกายเสมอทำให้ผมหายวันหายคืนอย่างรวดเร็วนอนในโรงพยาบาลสิบกว่าวันเท่านั้นบาดแผลก็หายสนิทเดินเหินได้เป็นปกติระหว่างนั้นพี่รองมันมาเยี่ยมเยียนเสมอและมีข้อสังเกตว่าทุกครั้งที่ผมถามถึงมินยองแกมักตอบเลี่ยงหรือหาเหตุลากลับไปทำธุระกระทั่งถึงวันที่หมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้พี่รองมารับตัวผมกลับไปพักฟื้นที่บ้านแก วันหนึ่งพี่รองบอกผมต่อหน้าไอ้จอยว่า ตอนนี้งานในเหมืองเราเข้ารูปดีแล้วผมเลิกคิ้วขึ้น เอ้าล่ะครับมีปัญหาเรื่องการขนแร่ไหมครับแกสั่นหัวไม่มีแกอมผอรับขนให้เราเพียงเหมืองเดียวแล้วการผลิตล่ะครับก็ได้ผลดีอ้วจึงอยากวางมือพักผ่อนสักทีเอ้าแล้วพี่จะให้ใครเข้าไปคุมแทนก็ลื้อสองคนนี่แหละเพราะเชื้อเขาก็อยากหยุดพักให้สบายเหมือนกันผมสั่นหน้าทันทีไม่ไหวแล้วมั้งครับทำไมผมคิดว่ายังไม่มีความสามารถพอเฮ้ยคนงานในเหมืองนับถือลื้อทุกคน นึกถึงความเป็นอยู่ในป่าเท่าที่ผ่านมาแล้วทำให้ผมรู้สึกเอียนเรื่องการต่อสู้อย่างโชคเลือดเสียจริงๆขณะเดียวกันนั้นเองใบหน้ามินยองก็ลอยเข้ามาในห้วงแห่งความนึกคิด พี่บอกผมยังลูกผู้ชายได้ไหมแกเลิกคิ้ว เรื่องอะไรวะมินยองยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า พี่ลองหันไปมองหน้าไอ้จอยที่นั่งทำตาปริบๆแล้วตัดสินใจพูด ตายตั้งแต่วันนั้น ใจหายวูบคนลุกสู้รู้สึกเหมือนกับก้นลอยพ้นเก้าอี้นึกแล้วไม่มีผิดแกตบไหล่ผมเป็นเชิงปลอบใจ ไอ้ดาบจันไรนั่นทะลุปอดเธออยู่ได้เพียงชั่วโมงเดียวก็สิ้นใจผมสาไปโปวาแหลกเหมือนหมูบาช่ออะไรลูกพี่ไอ้จอยบอกมึงโกหกกูว่ามินยองพ้นอันตรายมันตีหน้าเจียมเจียมก็พี่ลองบอกให้พูดอย่างนั้นนี่ครับ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้หรอกหน้าศักดาพี่ลองเตือนสติ ช้าเร็วเท่านั้น เห็นจะทนอยู่ในเหมืองไม่ได้แน่เพราะสภาพแวดล้อมมนุษย์ในแผ่นดินผืนนั้นมันโหดเหี้ยมทารุณยิ่งกว่าสนามรบในประเทศลาวเสียอีกผมตัดสินใจทันทีพี่ลองหาคนอื่นทำแทนผมกับไปจ้อยเถอะครับพี่ลองขมวดคิ้วเอ้ายังไงกันผมทนความทมิฬหินชาติไม่ไหวแล้วแล้วลือจะทำงานอะไรกลับไปเป็นทหารลาวตามเดิมพี่พี่ลองนิ่งอึ้งอยู่ครูคิดให้ดีน้องชาย ครับคิดดีแล้วครับขอไปตายดาบหน้าดีกว่าเอาเมื่อจะเอาอย่างนั้นก็คัดค้านกันไม่ได้ผมกราบขอบพระคุณที่พี่ให้ความกรุณาพวกผมมาตลอดนะครับแกยิ้มเรื่องเล็กแล้วจะไปกันเมื่อไหร่พรุ่งนี้เลยครับพี่ลองลุกขึ้นเดินเข้าห้องนอนแกแล้วไปหยิบเงินมาให้ผมกับไอ้จ้อยพางบอก เอาไม่ว่ากันขอให้สวัสดีมีชัยทั้งสองคน ขณะที่รถประจำทางของบริษัทขนส่งเคลื่อนออกจากท่าจอดนั้นผมรู้สึกใจหายเหมือนเมื่อครั้งจากพ่อแม่มาถึงแม้ว่าพี่รองจะให้ความอุปการะแก่ผมไม่นานเท่าไหร่ก็จริงแต่ความดีของแกนั้นฝังอยู่ในความทรงจำไม่รู้ลืม ผมนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาตลอดทางกระทั่งรถโดยสารถึงตลาดหมอชิดจึงสะกิดไอ้จ้อยให้ลงจากรถเราพากันเข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยอารี วันรุ่งขึ้นเราโดยสารรถขนส่งไปยังจังหวัดหนองคายแล้วลงเรือยนต์ข้ามแม่น้ำโขงสู่ท่าเดื่อในวันเดียวกันนั้นเองระหว่างอยู่ในเรือไอ้จ้อยถามผมว่า ถ้าเขายิงเป้าเราลูกพี่จะทำไงผมหัวเราะลั่นจนคนโดยสารในเรือลำเดียวกันหันมามองเป็นตาเดียว มาสิวะพญายมกูไม่กลัวความตายแล้วเว้ย ทันใดนั้นฟ้าก็ร้องคลืนฝนซึ่งตั้งเขาอยู่ก็ตกลงมาห่าใหญ่ทำให้เราเปียกชุ่มโชกไปทั้งตัวขณะลงจากเรือก้าวขึ้นฝั่งเล่นเอาเย็นยะเยือกเข้ากระดูกดำ ไปสายอัญญาได้ยินเสียงคนขับแท็กซี่ถามเป็นภาษาลาวที่คุ้นหูมาแต่น้อยคุ้มใหญ่ก็รู้สึกชื่นใจจึงตอบไปว่าบ้านค่อยเลยค่ายจินาโมเป็นนิดเดียวขึ้นรถ สภาพถนนสายท่าเดื่อเวียงจันทร์พิดหูพิดตาไปมากเพราะกว้างขวางผิวจราจรไม่ขรุขระเหมือนเมื่อครั้งผมยังเป็นทหารอยู่แท็กซี่แล่นฉิวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็หยุดตรงหน้าโรงหนังเลยค่ายจีนายโมไปหน่อยหนึ่งตามคำสั่งผมหลังจากจ่ายค่าโดยสารแล้วผมกับไอ้จ้อยก็เดินเข้าตรอกตรงดิ่งไปยังบ้านพ่อซึ่งปิดประตูเงียบผมเคาะเรียก ผมเคาะเรียก พ่อพ่อครับ ครู่เดียวประตูก็เปิดออกผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราคือลุงหมอกหาใช่พ่อหรือแม่ผมไม่แกตีหน้าชอบกลเมื่อรู้ว่าเป็นใครเอ้าเฮ้ยศักดามาไงกันเรื่องมันยาวลุงผมก้าวเข้าประตูบ้านแล้วพ่อแม่ไปไหนละลุงย้ายไปอยู่หนองคายโน่นเท้าที่กำลังก้าวหยุดชะงักอ้าวตั้งแต่เมื่อไหร่ลุงหลังจากเองหนีไปไม่นานพ่ออะไรถึงย้ายก็ทางนี้หากินฝืดเคืองก้าวจบแกก็เดินนำหน้าผมขึ้นบ้านเอ็งหลบไปอยู่ไหนมาในเหมืองทางเหนือสุดของไทยเลยลุงไอ้จ้อยตอบผมล้วงมีดโบวี่จากกระเป๋าเดินทางส่งให้ลุงของลุงคืนครับแกพิจารณาอยู่ครู่จึงพูดเฮ้ยเอ็งชัยมันอย่างสมบุกสมบันเหมือนกันนะครับกินเลือดคนมาหลายศพแล้วลุงหมอกกระพริบตาถี่เมื่อไหร่จะทิ้งนิสัยเดิมสักทีวะ <laughs> จนกว่าจะตายแล้วมั้งลุงแล้วเอ็งตั้งใจจะทำกินอะไรเป็นทหารตามเดิมยังไม่เข็ดเหรอวะเห็นเขาแต่งเครื่องแบบกันแล้วมันอดใจไม่ไหวลุงไอ้จ้อยว่าบางลุงช่วยเฝ้าบ้านนี้เหรอผมถามแกสั่นหัวเปล่าข้าซื้อจากพ่อเองเพื่อให้เขาเอาเงินไปลงทุนค้าขายผมพยักหน้าดีครับแม่จะได้สบายสักทีแล้วกินข้าวกินปลามาหรือยังแกถามไอ้จ้อยเลียริมฝีปากแผลบหิวไส้จะขาดอยู่ลอมมาล่อข้าไม่ได้ถามเองผมก็ไม่ได้พูดให้ลุงฟังไอ้ชิบหายนี่ทะลึ่งเหมือนเดิมด่าจบลุงหมอกก็ลุกเดินเข้าเรือนไปยกสำรับกับข้าวเหล้าราวสี่สิบดีกรีเพิ่มรสชาติอาหารมื้อนี้อร่อยขึ้นทั้งที่มีเพียงข้าวเหนียวจิ้มปลาแดกและหนังควายเก่าๆตากแห้งปิ้งไฟเท่านั้นผมและไอ้จ้อยว่ากันสะพุงกลางเมื่ออิ่มก็ซุกหัวนอนหัวถึงหมอนก็หลับเป็นตาย เช้าตรู่ลุงหมอกเข้ามาปลุกผมและจ้อยกระวีกระวาดลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวออกจากบ้านไปยังกองรักษาการหน้าค่ายจีนายโมแล้วถามยาม ผู้กองอยู่ไหนข้างในนนร้อยเอกคนหนึ่งซึ่งผมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนลุกจากโต๊ะทำงานในกองรักษาการผมรายงานตัวทันที ผมจ่าสิบเอกศักดาเทวินกองพันสิบสามกองร้อยที่สี่หมวดหนึ่งครับ ผมสิบตรีจ้อยสุวรรณเทพไอ้จ้อยรายงานบ้างอยู่กองพันเดียวกับลูกพี่ผมครับ นายทหารหนุ่มทำหน้าเลิกลัก กองพันที่ว่านี้มันขึ้นกับใครวะร้อยเอกกองแรผมบอก แล้วเจ้าสองคนมาทำอะไรที่นี่ มารายงานตัวเพื่อรับโทษทางวินัยกลับเข้าเป็นทหารตามเดิมสิผู้กอง จ่ามัวไปเมาอยู่ที่ไหนที่นี่กองทหารฝ่ายขวานะอ้าวไอ้จ้อยร้องแล้วผมจะรายงานตัวกับใครล่ะครับก็ฝ่ายเป็นกลางสิมีกี่ฝ่ายกันครับเดี๋ยวนี้ผมสงสัยสามขวาซ้ายกลางแล้วร้อยเอกกองแลอยู่ไหนครับทุ่งไหหินโน่นเป็นนายพลไปแล้วไอ้จ้อยทำคอยนแล้วผมจะไปไงกันจะไปจริงเหรอจริงสิครับเดี๋ยวค่อยฝากเจ้าไปกับคอปเตอร์พวกกรรมการหยุดยิง ดังนั้นในตอนบ่ายวันเดียวกันผมและไอ้จ้อยก็ขึ้นไปนั่งปลอบนแมงปอยักษ์ที่กำลังบินมุ่งหน้าสู่ทุ่งไหหินผมเพ่งสายตาเมื่อมองออกไปทางช่องหน้าต่างดูปุยเมฆอันหนาทึบพลางนึกด่าตัวเองว่าดันหลบหนีเข้าไปอยู่ในป่าเมืองไทยซะตั้งนานจนไม่รู้ว่าการเมืองทางนี้เปลี่ยนแปลงชนิดหน้ามือเป็นหลังตีนถ้าฟ้าหัวเราะได้มันคงปล่อยออกมากากเบอร์เลอ